ปางเป๋ยแดนไกลใจใหญ่ยิ่ง มีทุกสิ่งพัฒนาการศึกษา ทั้งเด็กน้อยอาศัยในพนา การศึกษาสำคัญยิ่งเหนือสิ่งใด เด็กมุ่งมั่นภาคเพียรฝึกอ่านเขียน เร่งร่ำเรียนประพฤติดีที่ครูสอน พร้อมน้อมรับสิ่งดีๆพึงสังวร นำปางเป๋ยชื่อกระฉ่อนไปทั่วแดน โรงเรียนบ้านปางเป๋ย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ด้วยพื้นที่ เก้าไร่ หนึ่งงาน ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมด้วยภูเขาสูง และมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งและเมียน ที่ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิม และมีความโดดเด่นในวิถีวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ กว่า สามสิบสี่ ปี ที่โรงเรียนบ้านปางเป๋ยได้ถือกำเนิดขึ้นมา พร้อมกับปรัชญาที่ว่า การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เป็นคนดี มีความรู้ ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชนมีส่วนร่วม โดยมีคำขวัญของโรงเรียนคือ เรียนดี สามัคคี มีวินัย น้ำใจงาม สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่า สืบสานวัฒนธรรมไทยในวิถีพอเพียง และส่งผลให้อัตลักษณ์ของสถานศึกษาคือ เป็นคนดี มีทักษะ สีประจำโรงเรียน สีม่วง เหลือง โรงเรียนบ้านปางเป๋ย มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน เน้นการศึกษาที่เน้นการพัฒนาศักยภาพที่หลากหลาย ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจัดสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน และชุมชนสามารถเข้ามาเรียนรู้ และนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านปางเป๋ย โดยการนำของท่านผู้อำนวยการวิชาญปวนสุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางเป๋ย พร้อมด้วยบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงบประมาณ รวมขับเคลื่อนนวัตกรรมทางการศึกษา ผ่านการชนะการประกวดและการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านปางเป๋ย ตระหนักว่าบุคลากรทุกฝ่ายมีความสำคัญยิ่งในการจัดการศึกษา การพัฒนาบุคลากรที่ดีที่สุด คือสิ่งที่ผู้บริหารส่งเสริม และสนับสนุนอย่างเสมอภาค ส่งผลให้บุคลากรมีความรักและผูกพันกับโรงเรียน ร่วมกันสร้างสรรค์วัฒนธรรมอันดีงาม มีความภาคภูมิใจในความเป็นครู และบุคลากรในโรงเรียนบ้านปางเป๋ย ด้วยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นศึกษาธิการจังหวัดน่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ศูนย์การศึกษาพิเศษ วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน สถานีพัฒนาที่ดินน่าน บริษัท เอส จี เอส ประเทศไทยจำกัด บริษัทเมเจอร์แคร์ ชมรมคนรักดินน้ำป่าน่าน และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา จากความร่วมมือของทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนบ้านปางเป๋ย เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา